ค่ะ อันนี้หนูต้องพูดอะไรไหมพี่
อืม
ก็มาแจ้งความอะค่ะ มีคนปลอมแปลงเป็นทวิตเตอร์เรา เอารูปเราไปแอบอ้างเนี่ยค่ะ
ก็แอบอ้างเป็นตัวเราเลย
ใช่
ซึ่งปกติเรามีทวิตเตอร์อยู่แล้วใช่ไหม
ปกติคือไม่ได้เล่นทวิตเตอร์เป็นหลักอะค่ะมีแบบดูข่าวใช่ใช่
ครับ แต่ว่าเราก็มีบัญชีของเรา เออ ซึ่งคนทั่วๆไปเขาอาจจะเข้าใจเราผิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาเอาไปเผยแพร่เกี่ยวกับเรื่องอะไรไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องอะไร
เกี่ยวกับเรื่องแบบสิบแปดบวกอะไรเงี้ยค่ะเสียหายมาก
อ๋อ อ๋อ
ใช่
ก็ชักชวนหาสมาชิกให้คนเสียตังค์เข้าไปดูใครอยากไปดู
ใช่ค่ะ เหมือนแบบเป็นกลุ่มลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
กลุ่มลับอ๋อ พวกพวกเอ่อ หื่นหื่นประมาณนี้
ใช่
อ่า เสร็จแล้วเราไปเจอตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะไปทราบตั้งแต่เมื่อไหร่
ประมาณสี่ห้าวันที่แล้วอะค่ะ แต่ว่า account ทวิตเตอร์นี้สร้างมาเมื่อประมาณปีที่แล้วอะค่ะ
โอ้ครับ
ใช่
ซึ่งก็ใช้รูปของเรามาตั้งแต่ปีที่แล้วน่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
อืมมีมีบัญชีที่เขาเอาไปใช้เนี่ยอ่ามีคนติดตามอยู่เท่าไหร่ประมาณที่ที่เห็นอยู่
มีมันมีสอง account ค่ะ มันมีห้าร้อยกว่า แล้วก็อีก account หนึ่งประมาณสามหมื่นกว่าค่ะ
ครับโอ้ก็คนก็คนก็ดูเข้าไปดูอยู่เยอะ
ใช่เยอะมากเยอะมาก
เออเมื่อเมื่อเราทราบเราก็เลยมาแจ้งความปอทวันนี้
ใช่ค่ะ
ให้ช่วยทางปอทให้ช่วยดำเนินการยังไงบ้างครับตอนนี้
ก็เป็นการแจ้งความออนไลน์อะค่ะ
ครับ
เอาเลขบัญชีของคนร้ายไปแจ้งความลงบันทึกไว้ค่ะ
อ๋อครับเสร็จแล้วทางตำรวจก็จะช่วยตรวจสอบ
ใช่ค่ะ
อืม ทีนี้ในส่วนของคุณเชอรี่ตรงนี้เห็นบอกว่ามีคนติดตามอยู่ใน TikTok จำนวนมากพอสมควร
ใช่ค่ะ คนติดตาม TikTok ประมาณสามแสนก็เลยแบบ
ปกปกติ อืม
สร้างความเสียหายมาก เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับรีวิวสินค้าอะไรอย่างนี้ด้วย
ครับ อ๋อปกติเราเราเราเป็นอ่ารับรับรีวิวสินค้า
ใช่ เป็นเป็นนางแบบ plus size อะค่ะ
เป็นนางแบบ
แล้วก็รับรีวิวสินค้าใช่ค่ะ
ครับ ครับอืมมีคนติดตามเราจำนวนมากพอสมควร่
ใช
ใช่ไหมตรงนี้เราอยากจะบอกอะไรถ้าเกิดใครเข้าใจผิดไปเห็นไอ้ทวิตเตอร์ไม่ดีตรงนี้บอกเขาฝากบอกเขาได้เลยครับ
ก็ถ้าสมมติว่าไปเห็นทวิตเตอร์รี่ที่ไหนนะคะ ที่มันเกี่ยวกับสิบแปดบวกอะไรเงี้ย จะบอกว่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ตัวตนอะไรเงี้ย
อืม อืม
ค่ะ ไม่มี
อืม
ส่วนใหญ่จะเล่นแค่เฟซกับ TikTok แล้วก็ ไอ จี แค่นั้นค่ะ
ครับ
จะทำงานลงงานสินค้าซะส่วนใหญ่ คือถ้าแบบสิบแปดบวกอะไรเงี้ยไม่มีค่ะ
อืมเราไม่เราไม่ทำเราไม่รับงานประเภทนี้เลย
ใช่ค่ะ
ได้รบกวนนิดมีเอาหลักฐานอะไรมาให้ทางเจ้าที่ตำรวจได้ตรวจสอบไหม
อันนี้จะเป็น หน้าทวิตเตอร์ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นทวิตเตอร์แล้วก็รูป รูปที่คนร้ายเอาไปใช้แอบอ้าง
อ่าเป็นภาพของเราทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะเป็นภาพของเรา
ซึ่งปกติเราก็ ถ่ายเผยแพร่อยู่ใน ใน โซเชียลมีเดียของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
บางทีอาจจะเป็นภาพแบบรีวิวเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ใช่
ซึ่งเป็นงานที่เรารับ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 รีวิวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ เป็นเสื้อผ้าสาวอวบอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แต่ว่าเขาเอามาใช้เปิดแอคล็อก
อ่าฮะอ่า อ่า โอเคครับ
ส่งทางทางเว็บใช่ไหมคะพี่ ใช่ค่ะ ส่งทางเว็บค่ะ
ไม่คือเราเราไปแจ้งความออนไลน์เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแล้วแล้วยังไงต่อครับ
เอ่อ ส่งเรื่องไปอะค่ะ ได้รับหรือยัง
เอ่อน้องอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ คือตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ปอทค่ะ ใช่
แจ้งแจ้งแจ้งเรื่องอะไรครับ
อ่า มีคนแอบอ้างทวิตเตอร์ค่ะ
เออแจ้งทางความออนไลน์ทางเว็บเว็บใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทรโทรหานะ
ค่ะ
เออประมาณสามชั่วโมงเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มาติดต่อติดต่อมา
อ๋อ ประมาณหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ
สามสามประมาณ
อ๋อ ค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอรอนิดนึง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเชอรี่ครับคาดหวังไว้กับการทำงานของตำรวจไงบ้างในเรื่องนี้
ค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจค่ะว่าจะตามได้หรือเปล่า แต่ว่าอยากให้เป็นเคสตัวอย่างค่ะสำหรับใครที่โดนแอบอ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาชื่อปลอม เอาเฟซปลอม หรือว่ารูปเอาไปใช้ในทางที่ผิดนะคะ ก็อยากให้มาแจ้งความค่ะ
อืม ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ